นะครับ แล้วก็อ่าวันนี้บันดีเช็คราคาทองนะครับ วันนี้รู้สึกว่ามีอ่าราคาประกาศบวกขึ้นมาสามร้อยเลยนะครับ มันก็ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ขออนุญาตรายงานเป็นราคาทองคำแท่งก่อนนะครับ ราคาที่เราเราไปซื้อที่ร้านนะครับ ที่ร้านขายออกมาหนึ่งบาทก็ประมาณ สิบห้าจุดสอง กรัมนะครับ จริงๆมันก็ประมาณ สิบห้าจุดหนึ่งหก กรัมเนี่ยนะครับ แต่ปัดเศษเป็น สิบห้าจุดสอง กรัมเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมครับ ถ้าเราไปขายที่ร้านรับซื้อก็บาทละ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมครับ ถ้าเป็นทองรูปพรรณก็ถ้าเราไปขายออกก็ ถ้าเราไปซื้อก่อนแล้วกันนะครับ ที่ร้านขายออกมาก็บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเราไปขายทางร้านรับซื้อทองรูปพรรณก็อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งบาทหกสิบสี่ สตางค์นะครับ จะมีส่วนต่างที่รับซื้อรับขายค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับ แล้วก็จะมีค่าซิมีค่าแรงค่าอะไรต่างๆ เวลาเราไปซื้อใช่ไหมครับ อ่าในในทองรูปพรรณนะครับ แล้วก็มาดูราคาขึ้นลงของทางสมาคมที่ประกาศวันนี้ก็บวกขึ้นไปสามร้อยบาทใช่ไหมครับ ผมก็ตกใจเมื่อวานผมก็นั่งดูราคาก็อยู่บางบางบางทีก็สามหมื่นต้นๆใช่ไหมครับ สามหมื่นหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ สามหมื่น อ่าห้าสิบหรืออะไรต่างๆ วันนี้มาดูอ้าวขึ้นไปที่สามร้อยบาทเลยใช่ไหมครับ แต่ก็เหมือนกับบางบางเพราะว่าอย่างอย่างพรุ่งนี้อาจจะสมาคมอาจจะไม่มีการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ ก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งวันจันทร์ใช่ไหมครับ แต่ว่าก็เหมือนกับถ้าเราบางทีเราเราอาจจะ เป็นการเลือกเลือกลงทุนก็ได้นะครับ บางทีเราอาจจะเลือกลงทุนในวันศุกร์หรือวันเสาร์ใช่ไหมครับ หรือว่าวันศุกร์ก็ได้ เพราะเราไม่แน่นอนว่าเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ ถ้าเสาร์ประกาศขึ้นใช่ไหมครับ วันอาทิตย์เสร็จแล้วดูราคาทองคำ spot rate ของอ่าอย่างเย็นเย็นวันศุกร์ของบ้านเราใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเช้าของต่างประเทศใช่ไหมครับ เราอาจจะเลือกลงทุนใช่ไหมครับ แล้วรอตลาดปิดลุ้นวันอาทิตย์ แต่ตอนนี้ก็มีการซื้อขายออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะลุ้นใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดวันจันทร์เปิดมาบวกต่ออีกปุ้ง เราอาจจะได้สองเด้งก็คือได้ของวันเสาร์ด้วย แล้วก็วันจันทร์ด้วย แต่ถ้ามีการปรับลดลงก็อาจจะมีมีความเสี่ยงหน่อย แต่ว่าราคาทองคำก็จะอยู่ประมาณเรทอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะเลือกลงทุนใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ที่ราคาสูงๆเรามีเราก็อาจจะขายออกไปก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็รอจังหวะให้ราคาปรับลดลงมาแล้วเราค่อยทยอยซื้อเก็บก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วพอขึ้นเราก็ขายใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างอย่างอย่างผมอ่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่แต่แทบไม่มีโอกาสนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนก็อาจจะมีการเลี่ยมพระมีการซื้อซื้อเป็นแหวนแหวนแหวนตามร้านขายทองใช่ไหมครับ ที่เป็นแหวนแหวนกลมๆแหวนไม่ไม่ไม่มีลงลงรักไม่มีลงไม่มีใส่พลอยไม่มีใส่เพชรอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ไปขายได้ใช่ไหมครับ หรือว่าซื้อเป็นทองคำแท่งก็ได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ดูจังหวะพอมีกำไรเราก็ไปขายใช่ไหมครับ เพราะว่าในในช่วงนั้นเราก็พอดีอ่าในในช่วงสองสามปีก่อน ตอนก่อนคุณพ่อเสียตอนนั้นราคาทองคำอยู่ที่บาทละสองหมื่นกว่าเองนะฮะผมก็มีความตั้งใจอยากอยากจะไปรูดบัตรเหมือนกันแต่ผมแบบว่าผมผมอายนิดนึงเวลาถ้าเราไปรูดบัตรบางทีต้องขอบัตรประชาชนด้วยอะไรด้วยผมก็เลยคิดแล้วคิดอีกเลยไม่เอาดีกว่าตอนนั้นยังพอมีวงเงินบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าตอนนั้นเราตัดสินใจรูดซื้อไปใช่ไหมครับแล้วมาขายสามหมื่นก็ยังได้กำไรอยู่นะครับก็เป็นการลงทุนอีกแนวทางหนึ่งนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีทุนทรัพย์น้อยแต่เราอาจจะเลือกในการใช้บัตรเครดิตก็อาจจะเสียค่าธรรมเนียมในการใช้บัตรค่าอะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเก็บไว้ยาวได้ใช่ไหมครับรวมถึงเราค่อยๆผ่อนจ่ายตรงเงินต้นที่เรารูดบัตรไปแล้วนะฮะแล้วเราก็อาจจะมามีกำไรถ้าถึงวันนี้เราถือได้ถึงวันนี้ก็สามหมื่นกว่าใช่ไหมครับมันก็พอมีแรงบันดาลใจให้เราเออน่าลงทุนอะไรอย่างนี้นะครับในราคา สองหมื่น ใช่ไหมครับแต่ว่าณวันนี้เราอยากจะกลับไปดูที่ราคา สองหมื่น มันอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงใช่ไหมครับเพราะว่าแนวโน้มก็มีการปรับตัวขึ้นถ้าเรามาดู spot rate ของ ราคาทองคำใช่ไหมครับ อ่าก็มีการปิดขึ้นมาบวกไปถึง สามสิบหกจุดสามหก เหรียญต่อต่อออนเลยนะครับก็คือปิดขึ้นมาสูงเหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสี่ จุดเลยนะครับขอโทษนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสี่ เหรียญต่อออนนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูงนะครับกับราคาทองคำใช่ไหมครับแล้วก็ดูที่ค่าเงินต่างๆด้วยครับผมจำไม่ได้แล้วสมัยก่อนคุณพ่อคุณป่าวุฒิท่านจะสอนไว้สมมติว่าค่าเงินบาทอ่อนลงหนึ่งบาทเนี่ยจะมีผลต่อราคาขึ้นลงประมาณเจ็ดร้อยบาทหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็เคยมีโอกาสได้ได้พูดในรายการไปแล้วนะครับแต่แต่พอดีระยะเวลาผ่านไปมันก็ลืมได้บ้างอะไรต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่ว่าการลงทุนทองคำก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็น เป็นแบบเหมือนกับ สินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแล้วก็ถ้าเราอาจจะเลือกได้เราอาจจะเลือกเป็นลงทุนทองคำแท่งที่เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับสลึงหนึ่งห้าสิบสตางค์บาทหนึ่งใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินเราก็ทยอยปล่อยออกไปทีละสลึงหนึ่งห้าสิบสตางค์บาทหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าซื้อเอา Gold Future ก็ได้หรือซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหมครับตอนนี้ Gold ออนไลน์ Gold Future มีให้เราเลือกมากมายเลยใช่ไหมครับแต่อย่างผมผมก็ยังชอบที่จะไปเดินที่แถวที่โอสยามชอบที่จะไปเดินที่แถว เยาวราชหรืออะไรต่างๆแล้วก็ซื้อตามร้านทองในสถานที่ต่างๆเก็บไว้ใช่ไหมครับเราก็เลือกอีกแนวทางหนึ่งนะฮะเราอยากจะแบบถือเป็นทองคำแท่งไว้นะฮะแต่ว่าโอกาสมันไม่มีแล้วนะครับถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะถือเป็นทองคำแท่งมากกว่าใช่ไหมครับเพื่อเราจะเวลาเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินเราก็ค่อยๆขายออกไปเป็นชิ้นชิ้นชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เราก็สามารถที่จะนำเงินมาหมุนได้เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการลงทุนนะครับเพราะว่าการลงทุนมีหลากหลายนะครับเราอาจจะไม่ไม่ไม่นำเงินทั้งก้อนมาลงทุนในตะกร้าใบเดียวใช่ไหมครับเราอาจจะลงทุนในไข่หลายๆใบก็ได้ใช่ไหมครับก็เหมือนกับกระจายความเสี่ยงออกมานะฮะอย่างเช่นเราอาจจะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เล่นหุ้นใช่ไหมครับเราอาจจะลงทุนในราคาทองคำเราอาจจะลงทุนในอ่าสินสิน สินค้าเกษตรล่วงหน้าเราอาจจะลงทุนในราคาน้ำมันหรืออะไรต่างๆเราสามารถที่จะแบ่งการลงทุนได้หรือว่าลงทุนในสินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็อาจจะเลือกลงทุนได้เพราะว่าอย่างสมัยก่อนที่เคยมีโอกาสได้เล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบในรายการใช่ไหมครับเมื่อเมื่อย้อนกลับไปก็อูเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับท่านก็เคยเคยเคยสอนนะครับท่านบอกว่าท่านก็อ่าเหมือนกับตอนหลังมาลงทุนอย่างเช่นมาประมูลอ่าทรัพย์สินนะฮะสินทรัพย์ที่กรมบังคับคดีใช่ไหมครับแต่นี่ก็ประมาณยี่สิบปีแล้วนะฮะตอนที่สมัยที่เรียนปริญญาโทด้วยกันเสร็จแล้วก็มีนัดเจอกับพี่ท่านนี้นะฮะท่านก็แนะนำนะฮะว่าเออท่านเนี่ย อาจจะมีทีมงานออกมาดูดูดูกรมบังคับคดีว่ามีที่ตรงไหนที่ท่านน่าสนใจท่านก็จะให้ทีมงานก็หมายถึงอ่าเป็นทีมช่างของท่านด้วยนะครับแล้วก็ให้มาเหมาเวลาซ่อมบ้านที่ที่สมมุติว่าเราไปประมูลตรงนี้มาได้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ให้ทางทีมช่างพี่เนี่ยช่วยเหมาซ่อมประมาณเท่าไหร่เสร็จแล้วก็ประกาศขายพอขายได้ก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยแล้วก็แบ่งค่าซ่อมให้ด้วยใช่ไหมครับแล้วท่านก็บอกว่าบางทีท่านก็มาดูอย่างท่านเคยเคยมาประมูลที่แถวแถวเพชรเกษมได้นะครับตอนนั้นพอประมูลเสร็จนะฮะเสร็จแล้วมาติดป้ายขายแป๊บเดียวก็สามารถขายได้เลยนะครับพอติดป้ายปุ๊บก็จะมีประชาชนบริเวณแถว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 อ่าที่อ่าทรัพย์สินที่ตั้งอยู่อะไรแถวๆนั้นนะฮะก็โทรมาเลยใช่ไหมครับโทรมาก็สามารถที่จะปิดดีลได้เลยก็ได้กำไรเป็นก้อนเลยใช่ไหมครับแต่นี่ท่านท่านทำมาเกือบสิบยี่สิบปีแล้วนะครับตั้งแต่ที่ผมจบมาก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็มีนัดเจอกับพี่เขาบ้างนะฮะแต่ท่านก็เริ่มทำธุรกิจตรงนี้ท่านก็บอกว่าบางทีท่านก็เหมือนกับ ลงทุนอะไรเงี้ยฮะแล้วบางทีท่านก็ไปประมูลอ่าอพาร์ตเมนต์ทั้งทั้งอพาร์ตเมนต์เลยใช่ไหมครับท่านก็เลือกจากที่กรมบังคับคดีแล้วดูแล้วก็ไปประมูลเสร็จแล้วท่านก็บอกเหมือนกับหาธุรกิจเสริมให้กับท่านเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วท่านก็ลงทุนบางทีซื้อทั้งอพาร์ตเมนต์ก็คือประมูลมาแล้วก็มามามาตกแต่งนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยเช่าเหมือนเดิมหรืออาจจะขายทั้งโครงการเลยก็ได้ใช่ไหมครับผมก็เคยเคยคิดจะทำเหมือนกันก็เคยเข้ามาศึกษาดูใช่ไหมครับดูทรัพย์สินว่าเออจะมีการประมูลมันไหนมีอะไรต่างๆมีคนยื่นคัดค้านไหมมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับต้องวางเงินมัดจำไหมอะไรต่างๆก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วว่าเห็นพี่เขาก็สอนมาเป็นสิบสิบปีแล้วใช่ไหมครับแล้วเขาก็เริ่มสามารถที่จะหารายได้จากการทำตรงนี้เหมือนกันในช่วงเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นช่องทางในการทำธุรกิจอีกช่องทางหนึ่งที่พี่ท่านสอนมานะครับผมก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของพี่ๆท่านผมก็ขออนุญาตนำมาเล่าให้ฟังในรายการนะครับก็เป็นการลงทุนอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ผมผมก็ยังไม่เคยมีโอกาสใช่ไหมครับแต่ผมเคยไปดูทรัพย์ที่พี่เขาประมูลนะฮะแต่แล้วผมนึกว่าจะไปซื้อต่อท่านแต่พอโทรไปถามพี่พี่ท่านบอกว่าขายไปแล้วใช่ไหมฮะท่านก็จะเลือก เลือกอ่าอ่าทรัพย์อ่าทรัพย์ที่ตั้งตรงไหนตรงไหนที่ท่านมองว่าน่าจะขายทอดต่อได้ง่าย หรือว่าเอามาตกแต่งก็ขายได้ แล้วก็มีคนรู้จักอีกท่านหนึ่งเป็นแหล่งข่าวนะครับ เป็นเพื่อนอีกท่านหนึ่งท่านก็ทำธุรกิจแต่ท่านจะเน้นตรงปริมณฑลนะฮะแล้วประเทศอ่าอ่าปริมณฑลแล้วก็อ่าชานเมืองหน่อยใช่ไหมครับ ก็จะไปประมูลอ่าจากกรมบังคับคดีหรือว่าธนาคารต่างๆมา แล้วก็มาซ่อมซ่อมเสร็จก็ติดป้ายขายใช่ไหมครับ แล้วก็ช่วยหาแหล่งเงินกู้ให้ด้วย ก็สามารถที่จะทำรายได้ได้เป็นก่อเป็นกำเหมือนกันนะครับ ก็เป็นหลายๆช่องทางในการหาเงินนะครับ ผมก็ได้รับรู้มาจากประสบการณ์ชีวิตนะครับ ว่าเออธุรกิจนี้น่าทำนะ ธุรกิจนี้น่าทำนะครับ ธุรกิจนู้นน่าทำนะครับ อย่างมีคนรู้จักก็ทำธุรกิจอ่าขายของรับประทานนะครับ ก็ขายดีมากๆเลยนะครับ ก็มีคนแนะนำแต่ผมกลับช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ ผมก็เห็นช่องทางในการหาหารายได้ที่น่าสนใจดีนะครับ แต่กับกับชีวิตผมเองผมกลับทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ผมไม่ไม่สามารถออกไปประมูลทรัพย์ ผมไม่มีทุนทรัพย์ไปประมูลทรัพย์ แล้วก็มาซ่อมแล้วก็มาขายใช่ไหมครับ หรือว่าผลิตสินค้าที่มีคนรู้จักก็ผลิตสินค้าออกมาเป็นเอ่อแคบหมูเป็นอะไรต่างๆ ขายดีขายดีมากๆเลยใช่ไหมครับ เราก็ไม่สามารถที่จะตั้งโรงงานทำได้ หรือว่าเราจะไปรับมา เราก็กลัวว่าถ้าเราหน้าร้านเราไม่มีเราขายสู้ญาติท่านไม่ได้ <laughs> เราว่าอาจจะต้องมาแบกทุนทรัพย์เก็บไว้หรือเปล่า หรือว่ามันหืนมันไหมอะไรถ้าอาหารการรับประทานใช่ไหมครับ เราก็ดูเห็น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 คนรู้จักเนี่ยมีช่องทางในการทำธุรกิจนะครับ แต่พอมาประสบกับตัวเองกลับกลับไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะหาช่องทางไหนในการทำธุรกิจนะฮะบางทีมันก็ยากเหมือนกันนะครับ ในการหาหาจุดลงตัวของเราที่เราจะมาทำธุรกิจว่าเราควรจะทำธุรกิจอะไรธุรกิจแบบไหนอันไหนเหมาะกับเราอันไหนไม่เหมาะกับเราใช่ไหมครับ เราจะมีเราไม่อยากอ่าสุ่มเสี่ยงแล้วใช่ไหมครับ ที่จะผิดหวังอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็อยากจะทำแล้วมันต้องได้กำไรใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องดูในเรื่องของต่างๆทีมโลจิสติกการจัดส่งเราอาจจะส่งสินค้าได้ใช่ไหมครับ ใช้ทางอ่าอ่าช่องทางการจัดส่งสินค้าตามที่ที่มีบริการมาใช่ไหมครับ การรับเงินเสร็จแล้วในเรื่องของถ้ามีรายได้เข้ามาเราอาจจะต้องไปปรึกษาทางสรรพากรไหมว่าเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องเสียค่าภาษียังไง เราจะต้องคำนวณภาษียังไงใช่ไหมครับ รายรับรายจ่ายเป็นยังไงทุกอย่างมันต้องอ่ามาคิดคำนวณดูด้วยใช่ไหมครับแล้วจุดคุ้มทุนเป็นยังไงใช่ไหมครับ มันหลากหลายหลายอย่างที่ต้องมาคำนวณดูอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็บางทีพอมันมาถึงกับตัวเราเองเราก็คิดไม่ออกนะฮะแต่เราเห็นอ่าพี่ๆหลายๆท่านเพื่อนๆหลายๆท่านที่เป็นแหล่งข่าวท่านประสบความสำเร็จกับธุรกิจที่ท่านทำเราก็ดีใจกับท่านด้วยนะฮะแต่เราก็ยังไม่สามารถทำตามท่านได้นะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เห็นในหลากหลายช่องทางที่ท่านทำมาใช่ไหมครับ แล้วท่านก็เออเริ่มมีรายได้ที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ อย่างพี่บางท่านเนี่ยทำงานประจำเงินเดือนก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ท่านก็มี ทุนทรัพย์ใช่ไหมครับเสร็จแล้วท่านก็มี โอ ดี มีอะไรต่างๆท่านก็มาลงทุนทำในการไปประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีหรืออะไรต่างๆแล้วก็ขายใช่ไหมครับก็ทำให้ท่านสร้างรายได้ให้ท่านเป็นกอบเป็นกำในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับอย่างแถวบ้านผมสมัยก่อนนะครับอ่าบางท่านก็ไปไปประมูลมาใช่ไหมครับเสร็จเสร็จเสร็จแล้วก็มาติดป้ายขายใช่ไหมครับเราก็อ่าประชาชนเห็นก็ซื้อขึ้นมาซื้อใช่ไหมครับก็ได้กำไรแล้วเพราะท่านก็ทำการบ้านมาแล้วว่าอ่ะหมู่บ้านนี้ท่านก็ก่อนที่ท่านจะไปประมูลท่านก็จะต้องไป survey ก่อนไปถามคนพื้นที่ว่าแถวนี้เขาขายกันที่เท่าไหร่ราคาเป็นยังไงทรัพย์เป็นยังไงไปดู location ไปดูอะไรต่างๆเสร็จแล้วท่านก็มา มาประมูลใช่ไหมครับถ้าประมูลได้เสร็จแล้วท่านก็มาดูว่าจะต้องซ่อมแซมอะไรไหมถ้าซ่อมแซมทาสีหน่อยใช่ไหมครับซ่อมอ่าสุขภัณฑ์นิดนึงทานู่นทานี่ทำนั่นหน่อยใช่ไหมครับท่านก็ติดป้ายขายเลยใช่ไหมครับอาจจะเอาบวกกำไรไม่เยอะมากใช่ไหมครับแต่ก็ได้กำไรแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะขายได้เร็วด้วยใช่ไหมครับก็ผันจากเงินก้อนที่เราลงทุนประมูลก็กลายเป็นเงินสดกลับมาแล้วก็ทำต่อยอดไปได้ก็เป็นอีกช่องทางในการหารายได้ของพี่ท่านนะครับในช่วงที่ผ่านมาผมก็ท่านก็ช่วยสอนเทคนิคให้เรานะครับแต่เราก็ยังไม่สามารถทำได้แบบท่านอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มาเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบในรายการนะครับแล้วก็ อ่ามาดูอ่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์นิดนึงนะครับอ่าดาวโจนส์นะครับปิดลบไปที่ สามร้อยสี่สิบห้าจุดสองสอง จุดนะครับปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าจุดหกสี่ จุดนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับปิดลบไปที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ดสาม จุดนะครับปิดที่ สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุดนะครับ NASDAQ นะครับลบไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด จุดนะครับปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปดเก้า จุดนะครับมาดูที่ ซี เอ ซี สี่สิบ นะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ก็ลบไปที่ เก้า เก้าสิบห้าจุดสองหนึ่ง จุดนะครับปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบจุดหกเจ็ด จุดนะครับ ดัค นะครับ ดัค เยอรมันก็ลบไปที่ สองร้อยห้าจุดสองสี่ จุดนะครับปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด จุดนะครับมาดูฟุตซี่ร้อยนะครับฟุตซี่ร้อยลบไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกสาม จุดนะครับปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดจุดสามห้า จุดนะครับมาดูที่นิเคอินะครับนิเคอิลบไปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งแปด จุดนะครับปิดที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด จุดนะครับมาดูที่หังเสงนะครับหังเสงลบไปที่ หกร้อยห้าจุดแปดสอง จุดนะครับปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้าจุดเก้าสอง จุดนะครับมาดูที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับลบไปที่ สี่สิบหกจุดศูนย์สอง จุดนะครับปิดที่ สามพันสองร้อยสามสิบจุดศูนย์แปด จุดนะครับมาดูที่เซ็ตบ้านเรานะครับ ลบไปที่ สิบสี่จุดห้าเจ็ด จุดนะครับ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกห้า จุดนะครับ รู้สึกจะต่ำลงมาจาก หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะครับ ในช่วงก่อนหน้าก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปใช่ไหมครับ นี่ก็มีการปรับลดลงมา แล้วก็เมื่อวันศุกร์ก็ลงมา สิบสี่จุดห้าเจ็ด จุดนะครับ มาราคาทองคำก็อ่าที่ตะกี้ได้เรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบก็ spot rate ก็ดีดตัวขึ้นไปถึง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ มาดูที่ราคาน้ำมันนะครับของ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเมษาก็บวกไปที่อ่าเก้าสิบหก เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ก็ปิดที่ เจ็ดสิบหกจุดหกแปด เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ มาดูที่ เบรนท์นะครับ เบรนท์ก็บวกไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ปิดที่ แปดสิบสองจุดหกสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ราคาน้ำมันก็มีการปรับขึ้นปรับลงนะครับ ราคาของขายปลีกก็มีการปรับขึ้นปรับลงเช่นกันนะครับ นะฮะ ก็การขึ้นลงราคาก็จะมีผลกระทบต่อการใช้น้ำมันพอสมควรใช่ไหมครับ เพราะว่าเรารายได้เท่าเดิมใช่ไหมครับ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แล้วต้องมาแบกค่าน้ำมันที่เพิ่มขึ้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะอ่าเป็นปัญหาให้เราต้องหาเงินมาเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็ยกเว้นว่าเราอาจจะได้ work from home ใช่ไหมครับ ทำงานอยู่ที่บ้านหรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะตอนนี้อากาศก็ ฝุ่นก็เยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราได้ work from home ด้วยก็กลับมาสู่จุดเหมือนกับตอนโควิดใช่ไหมครับ เราได้ work from home เราก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ว่าก็มาเพิ่มค่าไฟใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับได้อย่างก็เสียอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ เราอาจจะอยู่บ้าน แต่ก่อนอยู่ออฟฟิศเราก็ใช้ไฟน้ำที่ออฟฟิศใช่ไหมครับ อาจจะเสียค่ารับประทานอาหารค่าเดินทางค่ารถใช่ไหมครับ เราก็อาจจะมาอาใช้ไฟที่บ้านแทนใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าอยู่บ้านแล้วไม่ไม่เปิดแอร์ก็อยู่ยากใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องแอร์ก็จะมีปัญหาประจำนะครับ เวลาหน้าร้อนนะฮะ สมมุติเราใช้แอร์อยู่พอมาเจอหน้าร้อนเนี่ยนะฮะ แอร์ก็จะไม่เย็น จะเป็นของธรรมชาตินะครับ เพราะมันระยะเวลามันผ่านมาไม่เกินหกเดือนหรือสิบสองเดือนเราก็จะต้องล้างทีนึงใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ต้องอ่าเอาเอามาทำความสะอาดใช่ไหมครับ ที่ เพื่อให้แอร์ทำงานได้ เพราะมันมีฝุ่นมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับ หรือไม่บางทีเราถนอมอยู่ดีน้ำหยดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เหมือนกับท่อแอร์มันตัน มีเมือกก็ต้องมาให้ช่างมาช่วยดูดเมือกให้มาอะไรต่างๆใช่ไหมครับ อย่างอย่างแอร์บ้านผมเนี่ย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่มีปัญหาเรื่องเพื่อนบ้านแล้วก็ย้ายมาเนี่ย ผมเปลี่ยนไปสองตัวแล้ว ตัวแรกติดมาก็ไม่เย็นนะครับ เราก็ตอนนั้นก็ใช้ประมาณสองตัน แต่ว่าห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เย็น ไม่เย็นก็ใช้ใช้มาหลาย ๆ ปีเสร็จแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนตอนอ่าประมาณห้าปี เพราะทีแรก ๆ พอติดก็ตอนนี้เลยเลยต้องติดเป็นตัวใหญ่หน่อย ก็อาจจะใช้เป็นอ่าสองจุดห้าตันอ่าสองตันครึ่งนะครับ ก็ทีแรก ๆ ก็เย็นประมาณหกเดือนก็มีการมา service พอหลังจากมา service เสร็จแล้ว พอประกอบกลับไปมันแบบความเย็นมันไม่เจี๊ยบอะนะฮะ ก็เคยเรียนทางที่ผู้ติดตั้งท่านก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะให้ทาง อ่าผลิตเจ้าของผลิตภัณฑ์มาดูแต่ว่าผมก็เห็นว่ายังใหม่อยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยลองปิดเบรกเกอร์ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดบางทีมันก็เย็นบางทีมันก็ไม่เย็นแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นใช่ไหมครับแต่ก็ใช้มาถึงห้าปีแล้วแต่มันก็จะมีอาการอย่างเงี้ยฮะอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยใช่ไหมครับผมก็มาเปิดแอร์แต่เนี่ยฮะอย่างอย่างที่จัดรายการอยู่ถ้าไม่เปิดแอร์ก็ไม่ได้เพราะอ่าอ่าแบบเพื่อนบ้านซ่อมบ้านบ้างอะไรบ้างก็อาจจะมีเสียงเข้ามาเราก็ต้องเปิดแอร์มาใช่ไหมครับแต่อย่างเนี้ยผมนั่งจัดรายการนี่ผมเปิดแอร์เครื่องสองตันครึ่งใช่ไหมครับเปิดประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างถ้าเราเวลาที่เราจัดใช่ไหมครับถ้าปกติเราก็จะประหยัดไฟหน่อยเราก็ไม่ค่อยได้เปิดใช่ไหมครับแต่เนี่ยความเย็นไม่ออกเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากว่ามันตันแต่ว่าก็ล้างล้างเพราะเมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งล้างไปทีเพราะน้ำมันหยดใช่ไหมครับแล้วก็ใช้น้อยมาก แล้วพอเปิดแล้วความเย็นมันไม่ออกนี่นะขนาดองศามันยี่สิบสี่ใช่ไหมครับแต่มันไม่มีความเย็นออกมา เออแอร์ก็ยังถือว่าใหม่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นปัญหามันจะปัญหามันจะเกิดขึ้นได้ตลอดนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าน้ำยาหมดหรือเปล่าแต่ว่าเคยถามช่างนะฮะที่ช่างบางทีท่านก็บอกว่าส่วนใหญ่แอร์พวกนี้น้ำยามันไม่ได้หมดง่ายๆยกเว้นมันรั่วหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไอ้ตัวไอ้ไอ้คล้ายๆผมก็ไม่รู้ถ้าเป็นรถยนต์เราเรียก dryer ใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างอ่าอย่างอย่างอย่างแอร์บ้านเราอาจจะไม่รู้เรียกเป็นระบบไหนหรือว่ามี magnetic ที่เป็นระบบแม่เหล็กอะไรต่างๆมันอาจจะมีสองตัวสามตัวที่เคยเสียที่ใช้ wall type อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีหลากหลายหลากหลายปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมากับการใช้แอร์ได้อย่างอย่างเนี้ยฮะตอนจัดรายการอยู่นั่งเหงื่อตกเหมือนกันนะครับเพราะว่าแอร์มันมันมันองศามันยี่สิบสี่มันน่าจะเย็นใช่ไหมครับเพราะว่าแอร์ที่บ้านผมกับแอร์ที่ทางสถานีนะฮะที่ผมไปจัดบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งรออยู่ด้านล่างเนี่ยแอร์ยี่ห้อเดียวกันเครื่องขนาดเท่ากันแต่ที่สถานีพอเปิดแป๊บเดียวเย็นเจี๊ยบเลยฮะ ห้องยังกว้างกว่าบ้านผมอีกแต่ของผมเนี่ยเปิดมาเนี่ยความเย็นมันไม่ออกนะฮะบางทีก็จะเจอปัญหากับเรื่องแอร์เนี่ยมันเป็นเหมือนกับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่บ้านปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแอร์ก็ติดก็ไม่เย็นพอมาเปลี่ยนตัวใหม่เอาตัวแรงขึ้นสองตันครึ่งจากสองตันก็ไม่เย็นแรกๆเย็นอยู่หกเดือนพอเรามา service ใช่ไหมครับที่เขามา service เสร็จแล้วพอประกอบกลับเข้าไปแล้วความเย็นมันไม่เจี๊ยบเหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับบางทีเราเราขับรถอะฮะ และแอร์มันไม่เย็นเนี่ยมันค่อนข้างหงุดหงิดใช่ไหมครับบางทีเราก็ต้องบริการเสริมก็ใช้พัดลมช่วยอีกทีหนึ่งให้มันเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอเรามาเทียบกับทางสถานีที่ใช้ยี่ห้อเดียวกันขนาดเท่ากันสถานีเปิดแป๊บเดียวเย็นเจี๊ยบเลย ใช่ไหมฮะแต่ที่บ้านผมผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากข้างๆเนี่ยเพราะว่าเป็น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 ที่ดินเปล่าแล้วเป็นบ้านห้องหัวมุมหรือเปล่าแล้วแดดทางหันไปทางตะวันตกพอดีใช่ไหมครับด้านข้างนี้นะฮะแล้วบางทีแดดมาแล้วก็ อ่าตัวระบายไม่ไม่ทำงานได้เต็มที่หรือเปล่าตัวคอยร้อนอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็เลยทำให้ความเย็นมันไม่ค่อยออกอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากปัญหาตรงไหนหรือเปล่าเพราะว่าด้านข้างเนี่ยฮะตรงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ดินเปล่าใช่ไหมครับถ้าถ้าเป็นโซนอื่นก็อาจจะมีตึกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับบางทีแดดลงลงมายังยังไม่เต็มเต็มใช่ไหมแต่อย่างนี้บางทีปะทะเวลายิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยแดดจะลงมาค่อนข้างแรงและเต็มที่เลยครับก็ทำให้การทำงานประสิทธิภาพของแอร์อาจจะสู้กับความร้อนได้ยากและยิ่งอากาศตอนนี้ ฝุ่นก็เยอะใช่ไหมครับ อ่าโลกก็ร้อนขึ้นอะไรต่างๆใช่ไหมครับการใช้แอร์บางทีเราก็เสียดายเงินเหมือนกันนะครับเพราะอาจจะต้องตามพี่ช่างมาดู เราก็เสียค่าไฟด้วยแล้วมันไม่ได้เย็นอย่างที่เราควรจะเป็นอย่าง air condition ที่จะช่วยทำให้เราสบายใจเวลาเราอยู่บ้านแล้วเราเครียดเราร้อนเราเปิดแอร์เราเปิดหนังดูใช่ไหมครับแต่กับชีวิตจริงบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วมันอย่างอย่างผมผมจะที่จากจากตั้งแต่เด็กจนโตมาผมจะลองสังเกตดูนะครับผมมันจะต้องมีอะไรติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดซื้อของใหม่มาก็จริงนะฮะกลับมาบ้านปุ๊บจะต้องมีปัญหา อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องวิ่งไปเปลี่ยนจะเป็นอย่างนี้ประจำเลยนะฮะแบบบางทีซื้อของใหม่มาเดี๋ยวมันจะต้องมีตำหนิให้เราเห็นจากเราภูมิใจว่าเราซื้อของแท้ของใหม่หรืออะไรต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นมาทำให้ต้องเป็นตำหนิต้องมีนู่นมีนั่นเสียมีอะไรเสียแล้วทำให้เราแทนที่จะซื้อครั้งเดียวจบต้องวิ่งหลายครั้งดวงมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะซึ่งบางทีมันก็แปลกเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นกับชีวิตตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหรือตั้งแต่เด็กๆเลยนะเกิดมาต้องวิ่งไปเดี๋ยวไปซ่อมนู่นเดี๋ยวไปแก้นู่นเดี๋ยวไปแก้นี่เราเป็นคนที่ perfect เราอยากจะได้ของที่ดีของที่เนี้ยบของที่เจ๋งแต่สุดท้ายแล้วเราก็อาจจะเจออย่างเงี้ยนะครับปัญหาประเดประดังเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายของชั่วโมงนี้นะครับพักสักครู่ครับ